สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เราจะเดินหน้าโอกาสในการที่จะสร้างพลังงานเป็นของตัวเองของแต่ละครัวเรือนครับ การเห็นชอบวาระการปฏิรูปเร็วของสภาปฏิรูปแห่งชาติในโครงการส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์รูฟอย่างเสรีสำหรับบ้านและอาคารก็มีเป้าหมายสำคัญนะครับที่ต้องการให้ประชาชนสามารถเป็นเจ้าของพลังงานผลิตใช้ได้เองแล้วก็นำพลังงานส่วนที่เกิดออกไปจำหน่ายเป็นรายได้แก่ครัวเรือนได้คาดการณ์กันว่าอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับจะมีการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน หลังคาเรือนผลิตได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน เมกะวัตต์อนาคตก็จะมีการติดตั้งในโรงเรียนโรงงานสถานที่ราชการรวมไปถึงสำนักงานอื่นๆนะครับก็ตั้งเป้าไว้ว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้าการติดตั้งลักษณะนี้ก็จะช่วยลดภาระงบประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทและก็ลดภาวะโลกร้อนได้ขั้นตอนล่าสุดนะครับก็จะเป็นข้อเสนอของสภาปฏิรูปก็จะถูกส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความเห็นชอบในการดำเนินงานก็หมายความว่าความหวังในการส่งเสริมพลังงานทดแทนก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับวันนี้ขอความรู้ขอความเห็นจากสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับคุณอลงกรณ์พลบุตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไปได้ใช่ไหมครับที่แต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนแต่ละสำนักงานสามารถที่จะมีแหล่งพลังงานเป็นของตัวเองได้
อ๋อเป็นไปได้ครับเราจึงได้เสนอเป็น ข้อเสนอการปฏิรูปเร็วนะครับ เรียกว่าระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ บนบ้านและอาคารทั่วไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพลิกโฉมหน้ากิจการไฟฟ้าในรอบศตวรรษทีเดียว
ครับ
ด้วยหลักคิดที่ว่า ใช้ไฟฟ้าที่ไหนผลิตที่นั่น แต่เดิมเนี่ยรัฐจัดหาและผลิตนะครับสร้างโรงไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งอาจจะอยู่ไกลมากแล้วก็ต้องส่งไปมีสายส่ง
อืม ครับ
สายจำหน่ายไปทั่วทั้งประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกหมู่บ้านนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นการ ปฏิรูปความคิดใหม่
ครับ
ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น บ้านเรือนที่อยู่อาศัยจะเป็นสำนักงานของรัฐหรือเอกชนจะเป็นโรงเรียนเป็นวัดวาอาราม ล้วนแล้วแต่ติดตั้งได้ทั้งสิ้นเราถึงใช้คำว่าเสรี
ครับ ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า เอ่อเราสามารถที่จะ มี โซลาร์รูฟเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งแสน หลังคาเรือน
ครับ
ภายในห้าปีข้างหน้านะครับแล้วอัตรานี่เป็นอัตราเร่ง
ครับ อืม
ซึ่งทั้งอาคารบ้านเรือนก็ดี อาคารชนิดอื่นๆรวมทั้งบนพื้นที่อยู่ใกล้อาคารและบ้านนั้นเนี่ย อยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เมกะวัตต์ใน ยี่สิบ ปี
ครับ
ซึ่งหมายความว่าเราจะสามารถ ผลิตไฟฟ้าทดแทน
อืม
นะครับ การผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์
คิดเป็นอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
ภายใน ยี่สิบ ปี
ภายใน ยี่สิบ ปี
ทั้งหมดทั้งปวงฟังดูแล้วจากหลักการก็คิดว่ามันควรจะเริ่มดำเนินการมานานแล้วแต่ที่ผ่านมาขอขอความรู้นิดหนึ่งครับมันติดตรงไหนที่เราไม่สามารถที่จะดำเนินการลักษณะนี้ได้
มันผิดมันผิดเพี้ยนไปในเรื่องการวางยุทธศาสตร์
อืม
การพัฒนาพลังงาน
ครับ
คือมันจะมีอยู่สามขาด้วยกันอันหนึ่งคือการการพัฒนาพลังงานหลัก
อืม
พวกฟอสซิลนะครับ
ครับ
สองก็คือการพัฒนาพลังงานทดแทน
อืม
สามก็คือการอนุรักษ์พลังงานอนุรักษ์พลังงานก็คือการประหยัด พลังงาน และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
สามขาเนี่ยต้องต้องไปพร้อมๆกัน
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเดินขาเดียว
อืม
ที่เหลือเนี่ยเป็นไส้ติ่ง
ไส้ติ่ง
เป็นไส้ติ่งเรากำหนดแผนพัฒนาพลังงานทดแทนก็ไม่เคยสำเร็จตามเป้า
ครับ
เรากำหนดแผน อนุรักษ์พลังงานก็ไม่เคยได้ตามเป้าหมดเงินไปเป็นจำนวนเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ครับ
คราวนี้เนี่ยเราต้องสร้างสมดุลสำหรับอนาคตข้างหน้า
ครับ
แนวคิดปฏิรูปพลังงานของสปชเนี่ย ได้ วางความสำคัญไว้ในสามด้านพร้อมๆกัน
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตอะครับ
อืม
แต่ละบ้านเนี่ยเป็นผู้ใช้ไฟ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ไฟ เอา หนึ่งพัน หน่วย ถ้าเราใช้โซลาร์รูฟผลิตได้ เจ็ดสิบ หน่วย
อืม
เราก็ซื้อไฟที่รัฐบาลขายให้เนี่ยสามสิบ หน่วย
อืม
และถ้าเราอนุรักษ์พลังงานคือใช้ไฟอย่างประหยัด นะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดไฟเช่นสลากเบอร์ห้าก็ดี
อืม อืม
หรือว่าเช่นหลอด แอล อี ดี มาแทนเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะลดไปได้อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่ากับว่า เราต้องผลิตเพื่อจัดหาไฟฟ้าให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยใช้
ซึ่งที่ผ่านมาปกติแล้วการหาส่วนเพิ่มในระยะหลังเนี่ยจะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นก้าวกระโดดมากกว่าของเดิมที่เรามีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยในโจทย์ของประเทศเนี่ย
ครับ
อีก ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะต้องจัดหาไฟอีก อย่างน้อย สี่หมื่น เมกะวัตต์
อืม
จากวันนี้ที่เรามีอยู่ สามพัน เอ่อ สามหมื่นสามพัน เมกะวัตต์นะครับและอีกสิบกว่าปีก็จะต้องปลดระวางโรงไฟฟ้าไปอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์
ครับ
สรุปรวมแล้วเนี่ย เราต้องใช้อย่างน้อยต้องต้องหาให้ได้อย่างน้อยอีก สี่หมื่น เมกะวัตต์ ปีละ สองพัน เมกะวัตต์
อืม
เท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ นะครับปีละหนึ่งโรง
ในขณะที่กระแสต่อต้านนิวเคลียร์ก็ยังมีอยู่
แน่นอนนี่เราเปรียบเทียบในสิ่งที่ยากที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
และถ้าเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเราต้องสร้างถึงปีละสามโรงโรงละประมาณเจ็ดร้อยเมกะวัตต์
อืม ครับ
วันนี้สร้างได้สักโรงไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงด้านพลังงานที่เคยฝากไว้กับแนวคิดเดิมเนี่ย
ครับ
จะต้องเปลี่ยนแปลง
ครับอะไรจะเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้ตัวบ้านเรือนตัวสำนักงานหรือว่าตัวสำนักงานข้าราชที่สถานที่ราชการทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่โครงการตรงนี้
การสนับสนุนของรัฐเป็นประการที่หนึ่งสองในเรื่องของความร่วมมือของภาคเอกชนโดยเฉพาะในเรื่องของสินเชื่อ
กลไกนี้ อืม
นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าในบ้านหนึ่งหลังเนี่ย
คือการวิจัยเคยมีมาอยู่แล้วว่าระยะยาวคุ้มแน่แต่ว่าในระยะสั้นที่ต้องลงเงินต้องลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องตัดสินใจ
อ๋อแน่นอนครับ ผลการศึกษาของคณะ กรรมาธิการปฏิรูปพลังงาน
ครับ
โดยอนุกรรมาธิการ
อืม
พลังงานทดแทนพลังงาน หมุนเวียนและก็การอนุรักษ์พลังงานที่ผมเป็นประธานนั้นเนี่ยเราได้ศึกษารอบด้าน
ครับ
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยออกมาว่า ในการลงทุนติดตั้งโซลาร์รูฟอย่างเสรีนั้นเนี่ย จะคืนทุนใน แปดถึงสิบ ปี
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าอีกสิบห้าปีเนี่ยก็ได้ใช้ฟรี
อืม
ก็เหมือนซื้อรถเงินผ่อนนะครับ
ครับ
ทีนี้ว่า
ต้องดาวเยอะหน่อยเนี่ย
ทีนี้การลงทุนเนี่ยจะดาวมากดาวน้อย
ครับ อืม
อยู่ที่อัตราดอกเบี้ยก็คือมาตรการส่งเสริมของรัฐบาลแล้วก็ราคารับซื้อไฟจากชาวบ้าน
อืม
ปัจจุบันถามบอกว่าติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้ แต่ว่า ส่งไฟเข้าในระบบไม่ได้
อืม
ถึงส่งได้รัฐก็ไม่จ่ายตังค์ นะครับ ขณะเดียวกันถ้าเข้าโครงการรัฐบาลซึ่งเป็นระบบโควต้า
อืม
มีอยู่จำกัดอยู่สองร้อยเมกะวัตต์
ครับ
มีราคารับซื้อที่แน่นอน
ครับ
นะครับ หกบาทต่อหน่วยขึ้นไปตั้งแต่หกบาทสิบห้าถึงหกบาทแปดสิบห้าเนี่ยนะแล้วแต่ประเภทของอาคารเนี่ย ตรงนั้นก็จำกัดมาก
อืม
ซึ่ง แสดงว่ารัฐเนี่ยให้การส่งเสริมอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเป็นไปโดยจำกัด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าต้องการที่จะให้พลังงานทดแทนเนี่ยเข้ามาเป็นอีกขาหนึ่งในการค้ำยันความมั่นคงของเรื่อง เรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแนวคิด โดยการให้น้ำหนักสามด้านเนี่ยพร้อมๆกันใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดก็คือว่า หนึ่งมันจะเกิด อุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำรับนำไปสู่การที่ประเทศไทยในสิบปีจะกลายเป็นศูนย์กลาง
อืมอืม
ของพลังงานแสงอาทิตย์ในอาเซียน
ถ้าเราส่งเสริมนะเราไม่ได้มองแค่การประหยัดและความมั่นคงอย่างเดียวมันจะสามารถไปสู่อุตสาหกรรมตรงนี้ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง มันจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่เกิดขึ้น
อืม
เกิดธุรกิจใหม่นะครับเกิด
การพัฒนา
เอส เอ็ม อีใหม่ๆเกิดบริษัทที่ทำ
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี ใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
เราทำได้ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและจะกลายเป็นประเทศผู้ส่งออก นะครับในเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นประเทศชั้นนำของของเอเชียได้เลยนะครับ
ครับ
ประการที่สองก็คือว่าเราจะลด เงินตราในการที่จะต้องลงทุนไปปีละกว่าแสนล้านในการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆถ้าเดินโครงการนี้ไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆไม่ต้องไปทะเลาะชาวบ้าน
อืม อืม
<laughs> ไม่ต้องมีผลกระทบในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับ
ประการที่สามคือลดการนำเข้า
อืม
ถ่านหินลดการนำเข้าก๊าซซึ่งจะแพงขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนอกจากนั้นแล้วเนี่ยประชาชนก็เหมือนมี เอ ที เอ็ม อยู่ที่บ้าน
อืม
คือเราผลิตได้มากกว่าที่เราใช้ เราก็ได้เงินเข้าบ้าน
อืมมันก็มันก็ดันให้แต่ละคนนั้นผลิตให้ได้มากขึ้นแล้วก็ลดการใช้งานประหยัดไปในตัวด้วย
ถูกต้อง ก็จะมีความรู้สึกคุณค่าของไฟเนี่ย
อืมอืม
เราผลิตแล้วขายได้ด้วย
ครับ
และถ้าเรารู้จักประหยัด นะครับ เราก็จะยิ่งขายได้มากขึ้น
ท้ายที่สุดฮะข้อเสนอของสปช จะไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ถ้าหากครม.ไม่ได้เห็นชอบกับเรื่องนี้ในส่วนตัวท่านมองเรื่องนี้ยังไง
ผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีพลังงานแล้วก็กระทรวงพลังงานนะครับ โดยเฉพาะทั้งสำนักนโยบายและแผนพลังงานก็ดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและการพลังงานเนี่ยเห็นด้วย การไฟฟ้าทั้งสามการไฟฟ้าคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็เห็นด้วยพร้อมปฏิบัติ หน่วยกำกับก็คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่เป็น regulator ก็เห็นด้วย รอเพียงไฟเขียวจากรัฐบาล
ครับวันนี้ขอบคุณคุณณรงค์กรเป็นอย่างสูงครับ และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยกับการพลิกโฉมหน้ากับประเทศไทยในมิติเรื่องของพลังงานที่ได้จากพลังงานทดแทนวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนสวัสดีครับ